ทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มสติกเกอร์ตอนนี้เราก็สุ่มได้แล้วนะคะ ขออนุญาต โอ้ย อะไรฟ้า โอ้ย โอ้ย เราก็สุ่มได้ใบนี้นะคะ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้เราก็จะใช้กระดาษ เอ สี่ ในการ แต่งตัว นี่เราก็จะได้เป็นตัวฟ้าๆนี้เลย ฟ้า
ไม่ไม่
ๆผมสั้นถูกใจเจมาก
เอากระมังออก
นี่ แล้วก็เอามาติดตรงนี้เลย
น้ำจิ้มแบบนี้ไหมเท่าไหร่นะลองไปถามเขาก็ได้นะ ไอ้น้ำสองข้อ
ต่อไปก็เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ไม่รู้ เราต้องข้างล่างเราจำได้มันจะขาด นี่ ต่อไปก็ใส่ชุด ขอได้นะอยากให้เราแต่งตัวอะไร
เลิกขายแล้ว
ถ้าอยากให้เราสุ่มติดสติกเกอร์อีกก็ขอมาได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเรามีร้อยแผ่น มีร้อยกว่าแผ่น มีร้อยร้อยเดียวแหละ ร้อยแผ่น ร้อยเดียวก็คือ แค่หนึ่งร้อยแผ่น นี่เห็นไหมล่ะ น่ารัก อย่างที่บอกเลย ต่อไปก็จะมาใส่ คลิป โบน่ารักน่ารักกันนะคะ ได้
ไปกรีดยาง แล้ว ตอนแรกเขาจะให้แม่เขาอะมาเฝ้าร้านอยู่ร้านแต่แม่เขาไม่อยากมา
ชึบ
ก็พี่สองคนผัวเมีย
ชึบ
ใช่
นี่ ได้แล้วนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกขอมาได้ค่ะ